ทำไมรถที่แรงกว่าอย่าง Forza เจ็ดห้าศูนย์ จึงมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่พอๆกับ Big Scooter สามร้อย ซีซี และอัตราเร่งความเร็วสูงสุดของรถรุ่นนี้สามารถทำได้เท่าไหร่ ไปดูรายละเอียดของตัวรถเลยดีกว่าครับ
Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ Beyond the Leader Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ บิ๊กสกูตเตอร์ สำหรับนักขี่ระดับสูง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งสำหรับเพจทิป Best in Class ถือเป็นครั้งแรกที่มีการทดสอบขับขี่รถ เจ็ดห้าศูนย์ Series แบบจัดเต็ม อย่าง Forza เจ็ดห้าศูนย์ และ xadv ที่จะทดสอบกันทั้งบนถนนและในสนามแข่ง โดยเส้นทางที่ใช้ในการทดสอบคือตั้งแต่กรุงเทพไปเขาใหญ่และบุรีรัมย์หรือสนามแข่งระดับโลกอย่างช้าง International Circuit แต่เนื่องจากว่าผมเคยทำคลิป xadv ไว้แล้วนะครับดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะขอเน้นไปที่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวรถและผลการทดสอบทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ
ไฟฟ้าอัตโนมัติที่กว้างขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับความสูงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร
สำหรับคนที่ติดตามข้อมูลของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่ผ่านๆมา ก็จะทราบกันดีนะครับว่าโมเดลเรือธงรุ่นนี้เป็นโมเดลที่ราคามือสองแข็งเป๊กจริงๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่คนไทยรอคอยมาแสนยาวนานครับสำหรับคลาส เจ็ดร้อยห้าสิบ Series อย่าง xadv เจ็ดห้าศูนย์ ที่เคยวางขายไปแล้วก่อนหน้า ราคามือสองก็แข็งเป๊กด้วยเช่นกัน ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นรถที่ตลาดมีความต้องการสูง และตอบโจทย์การขับขี่ของคนไทย แม้ว่า Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ จะใช้เครื่องยนต์พิกัด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี พื้นฐานเดียวกับ xadv เจ็ดห้าศูนย์ ก็ตาม แต่เมื่อได้ลองมาขับขี่จริงบนรถทั้งสองรุ่นแล้ว จะรู้เลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันชนิดที่ไม่สามารถบอกได้นะว่าการนำ xadv มาโหลดก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเหมือนกับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ เพราะว่ามันมีหลายๆจุดที่แตกต่างกันครับอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเครื่องยนต์ที่ใครๆก็บอกว่ามันเหมือนกันนะ แต่ความจริงเนี่ยทาง Honda เนี่ยได้มีการปรับเซตให้มี character ที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งทางด้าน xadv เนี่ยจะถูกออกแบบให้สามารถขับขี่ได้ทั้งบนทางเรียบและทางฝุ่น ดังนั้นตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีช่วงต่อของเกียร์หนึ่ง เกียร์สองที่ยาวกว่า มีการลากรอบเครื่องยนต์ที่จัดจ้านมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้รถสามารถตะกุยผ่านอุปสรรคหรือทางฝุ่นที่มีความลาดชันได้ดี แต่ทางด้าน Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะถูกออกแบบมาให้ขับขี่บนทางเรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นคันเร่งจะมีความ smooth ซึ่งในช่วงเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะมีความนิ่มนวลจนแทบไม่รู้สึกถึงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เลย ซึ่งจุดที่ทำให้ Forza เจ็ดห้าศูนย์ มีความพิเศษกว่า Big Scooter ทั่วๆไป ก็คือการใช้เครื่องยนต์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี โอ เอช ซี สี่ วาล์ว สองสูบเรียง ที่ผสานเทคโนโลยี Dual Clutch Transmission หรือ ดี ซี ที ที่อัปเกรดมาใหม่ ให้มีความ smooth มากขึ้น เรื่องที่ทำให้ผมแปลกใจมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันครับ ที่เมื่อลองขี่จริงแล้วเนี่ยพบว่าการกินน้ำมันเนี่ย พอๆกับรถระดับ สามร้อย ซีซี เลย ที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็เพราะว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ ไม่ใช่รถออโต้แบบสายพานครับ แต่มันเป็นรถที่มีระบบเกียร์ที่เราสามารถกดเปลี่ยนเกียร์ได้เองอยู่ หรือจะให้ตัวรถเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติก็ได้ ซึ่งระบบการทดเกียร์และการทำงานของเกียร์ต่างๆ นี้เอง ทำให้รถเนี่ย มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แต่กลับมีความแรงที่มากกว่า เพราะว่าใช้เครื่องยนต์ระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี นั่นเอง ดังนั้น feeling การขับขี่ในแบบฉบับของรถบิ๊กไบค์ จึงมาแบบจัดเต็มมากกว่า และการที่เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆในการขับขี่ใช้งานจริงครับ เพราะว่าเวลาที่เราขับขี่ออกทริปเนี่ยแล้วเวลาที่เราต้องไปเจอกับเส้นทางขึ้นเขาหรือทางที่มีความลาดชัน เราก็สามารถกดลดเกียร์เพื่อได้กำลังเครื่องยนต์ที่จัดจ้านได้แบบใจสั่ง ดังนั้นผู้ที่ขี่รถพิกัด สามร้อย ซีซี ที่ชอบขิงเนี่ยต้องเน้นว่าเฉพาะคนที่ชอบขิงนะครับ เลิกได้เลิกซะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้ลองมาขับขี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ แบบยาวๆเนี่ย คุณก็จะรับรู้เหมือนผมครับว่ารถคันนี้มีความเป็น Best in Class บนเส้นทางไกลสไตล์ touring จริงๆ คือต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าผมไม่ได้บูลลี่คนที่ขับขี่รถชอบขิงนะฮะ แต่แค่กำลังพยายามอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจและเห็นภาพมากที่สุดเท่านั้นเองครับ ในส่วนของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยและความเร็วสูงสุด ผมก็ได้พยายามทดสอบให้ทุกท่านชมเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าการทดสอบในครั้งนี้ เป็นการทดสอบในรูปแบบขบวนที่มีมาแชลเป็นผู้นำและปิดท้ายขบวนครับ ซึ่งตามระเบียบเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราจะไม่สามารถแซงหรือแยกออกมาจากขบวนได้ แต่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ข้อมูลที่ครบถ้วนครับ ผมก็ได้พยายามแอบออกมานอกขบวนเหมือนกันฮะ โดยส่งสัญญาณมือให้มาแชลได้รู้ครับว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คือแบบขอออกมาแป๊บนึงอะไรอย่างนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปชมวิดีโอการทดสอบอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกันดูเลยดีกว่าครับ
ของจริงจังนะ เดี๋ยวรอให้กลุ่มไปข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วผมจะเร่งตามนะครับ ด้วยโหมดสปอร์ตนะฮะ โอเค let's go.
เนื่องจากว่าอัตราเร่งของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมาไวมากๆอย่างที่เห็นเลยนะครับทำให้ตัวเลขที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยมีการกระโดดข้ามไปบ้างจนผมไม่สามารถระบุได้เป๊ะๆนะว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่กี่วินาทีนะครับดังนั้นท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะต้องลองกะกันเองนะว่าความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณกี่วินาที และวันที่ทดสอบเนี่ยโชคไม่ค่อยดีครับคือว่าวันนี้เนี่ยรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับประกอบกับผมไม่สามารถแยกหรือแซงมาเชลจากขบวนได้ไกลนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่สามารถทดสอบความเร็วสูงสุดแบบเต็มๆให้เพื่อนๆชมได้จริงๆฮะแต่จากที่ผมได้ลองอัดคันเร่งแบบยาวๆในช่วงทางตรงที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็พบว่าความเร็วที่ผมสามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีทางตรงโล่งๆยาวๆให้ลากได้อีกเนี่ยความเร็วสูงสุดน่าจะทำได้เพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นขอสรุปไว้ในที่นี้นะครับว่ารถรุ่นนี้จะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกๆแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีโอกาสทดสอบความเร็วสูงสุดแล้วได้ที่เท่าไหร่ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ในนี้เลยนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันนะอันตอนนี้มาดูกันที่หน้าจอแสดงผลกันบ้าง หน้าจอแสดงผลจะใช้แบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว ที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ตอบโจทย์การใช้งานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามที่ต้องการ รองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Honda Road Sync พร้อมปรับ mode การขับขี่ได้ถึง สี่ mode โดยเราจะสามารถกดเปลี่ยน mode ได้อย่างง่ายๆ ด้วยการใช้นิ้วโป้งด้านซ้าย กดลงไปที่ปุ่ม mode เพียงปุ่มเดียว ซึ่งการกดในแต่ละครั้งเนี่ยตัว mode ขับขี่ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ โดยจะมี mode Standard mode Rain mode Sport และ mode User หนึ่ง และ สอง ที่ผู้ขับขี่นะสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้เอง ซึ่งการเลือกใช้ mode ที่เหมาะสม จะทำให้การควบคุมรถมีประสิทธิภาพและตอบสนองได้ดี แถมยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ได้ด้วย ตอบโจทย์สาย touring ด้วยระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ที่เหมาะสำหรับใช้ในการขับขี่เดินทางไกลได้อย่างดีเยี่ยม โดยการใช้ระบบ Cruise Control ก็จะสามารถทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่ม Cruise Control แล้วอยู่ในความเร็วที่ต้องการ แล้วกดปุ่ม Race เพียงเท่านี้ตัวรถก็จะล็อกความเร็วไว้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเร่งความเร็วเพื่อแซง ก็สามารถบิดคันเร่งได้เลยครับ และถ้าเกิดว่าเราหยุดบิดคันเร่งเนี่ย ตัวรถก็จะกลับมาอยู่ในระดับความเร็วที่เราล็อกไว้เท่าเดิม โดยเราสามารถยกเลิกระบบ Cruise Control ได้ง่ายๆ ด้วยการกดเบรกหรือผ่อนคันเร่งลง ซึ่งเงื่อนไขของการใช้ระบบ Cruise Control คือจะต้องอยู่ในเกียร์ สาม และใช้ความเร็วระดับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป เรื่องการดีไซน์ในครั้งนี้มีการปรับโฉมใหม่ให้มีความสปอร์ต ดุดัน แต่ยังคงความพรีเมียมไว้อย่างลงตัวโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า แอล อี ดี คมคู่ พร้อม Daytime Running Light ให้ความสปอร์ตด้วยไฟเลี้ยวแบบ Built-in ขับขี่ได้อย่างมั่นใจด้วยล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบห้า นิ้ว โช้คอัพหน้าใช้แบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและมอบการทรงตัวที่มั่นคง รวมถึงกระจกบังลมไฟฟ้าอัตโนมัติขนาดกว้างขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับความสูงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร
สูงได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ราคาแนะนำอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
โดยสรุปแล้วนะครับ Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยเป็นรถที่มีดีไซน์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นเกินคลาส และสามารถมอบความสบายได้เต็มประสบการณ์ทัวริง เส้นทางไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลครับ ขี่ข้ามจังหวัดได้ดี เพราะเบาะนั่งเนี่ยถูกออกแบบมาให้นั่งสบาย feeling การขับขี่ก็ไม่เทอะทะ คือเวลาขับขี่เนี่ยจะรู้สึกเหมือนเหมือนกับขับขี่รถระดับ สามร้อย ซีซี เลย แต่จากการลองเล่นโค้งในสนามแข่งเนี่ยทำให้เรารู้เลยนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยทำได้ดีกว่ารถระดับ สามร้อย ซีซี อย่างเห็นได้ชัด มีความหนึบยึดเกาะโค้งได้ดีกว่าที่เราคาดเอาไว้ โดย Forza เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะวางจำหน่ายด้วยกัน สาม สีใหม่ ได้แก่สีน้ำตาล สีดำ และสีเทา ราคาแนะนำอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และนี่ก็คือตารางผ่อน ซึ่งตารางผ่อนนี้เนี่ยผมนำมาเพื่อให้ทุกท่านพอที่จะกะได้ว่าต้องดาวน์และผ่อนประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตารางผ่อนที่ถูกต้องจริงๆ ให้ไปขอกับทางผู้จำหน่ายเลยจะดีที่สุดครับ เพราะตารางผ่อนเนี่ย อาจจะแตกต่างกันออกไปตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลานั่นเอง เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ท่านผู้ชมล่ะ คิดยังไงกับรถคันนี้บ้าง คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ
พร้อมเทคโนโลยี Dual ดี ซี ที ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลไม่ไม่กำขัด หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบ Honda รถซิ่งได้มีโหมดการขับขี่ให้เลือกปรับได้สี่โหมดพร้อมระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติไฟหน้าใช้แบบ แอล อี ดี ควบคู่
สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรถพิกัด เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ว่าอยากได้รถที่สามารถขับขี่ได้ทั้ง on road และ off road ก็สามารถไปดูคลิป xadv ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าสาเหตุที่ต้องขี่รถแรงๆ เพราะจะได้ซื้อแกงให้แม่ไวๆ และยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับ
Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ Beyond the Leader Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ บิ๊กสกูตเตอร์ สำหรับนักขี่